สามคนเองเหรอคะสามคนก็ทำงานได้แล้วทุกๆคนดีมากๆเลย บอกว่าประมาณ สามสิบ กว่านาที เดี๋ยวของบ้านผู้เนี่ยมาดูกันว่าใช้เวลาต่อต้นประมาณเท่าไหร่ สวัสดีค่ะ ทันสิตาสุวชราธนากิจนะคะ หรือว่าที่คุณเคยกันก็ชมพู่ก่อนบ่ายค่ะ จริงๆที่ผ่านมาเวลาทำบ้านหรือว่าเวลาต่อเติมอะไรที่ผ่านมาทั้งหมดนะผู้จะโดนเทตลอดเลย บ้านหลังนี้ก็เหมือนกันตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะทำเป็นระแนง ด้านข้างจะมีห้องน้ำห้องนอนใช่ไหมคะ เดินออกจากครัวมามาด้านข้าง เราก็เลยตั้งใจว่าจะทำเป็นเหล็กออกมาแล้วเป็นหลังคาใสๆแล้วก็เป็นระแนงเก๋ๆเพื่อให้เดินไปเดินมาสะดวก เราก็ได้มาแค่เหล็กกับหลังคาบางส่วน แล้วเขาก็เงียบไปเลย เขาก็บอกว่าเขาเออไม่ค่อยสบาย เขาเป็นอ่า ป่วยซึมเศร้าเขาก็ทำต่อไม่ไหว แต่เอาตังค์ไปแล้ว ก็โดนเทค่ะ พอเบิกเงินเกินกว่างานที่เห็นเงี้ยค่ะ เราก็เริ่มทักละทักก็ทักคุณสามีบอกว่าไว้ใจได้ไหม เดี๋ยวจะโอนเงินเกือบเต็มจำนวนแล้วนะ แต่ว่างานมันยังไม่เดินนะ ไว้ใจได้หรือเปล่า เขาก็บอกไว้ใจได้ เพราะว่าเขาจะเบิกเงินเพื่อไปเบิกเอาของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วผู้เป็นคนโอนไว ติดนิสัยสายเปย์ไง โอนไว เบิกปุ๊บอ่ะโอนปั๊บ แล้วก็โดนหลาย ๆ รอบเลย เราแก้สถานการณ์ด้วยการเอ่อออกเงินเองไปซื้อหลังคามาเพิ่มในส่วนที่ยังทำไม่เสร็จ แล้วพอเราได้ทำงานกับพี่ดุ๊กอะค่ะ ก็เลยโทรไปปรึกษาบอกพี่ดุ๊กอยากให้พี่ดุ๊กมาแบบช่วยทำสวนจังเลย เลยให้พี่ดุ๊กก็เดินไปดูตรงจุดที่มีปัญหา พี่ดุ๊กก็บอกว่าได้นะ มันก็ทำเป็นไม้ระแนงเก๋ๆไหมพี่ดุ๊กก็เลยแนะนำว่าไหน ๆ จะทำทั้งทีทำให้มันได้มาตรฐานระยะยาวไปเลยดีกว่าไหม บางคนเวลาทำแล้วแบบไม่ได้ลงเข็มอะค่ะ มันก็จะทำให้ระยะยาวมีอาการหักมีแบบการทรุดได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความแข็งแรงก็จะไม่มี ตอนแรกก็แบบกังวลว่าลงเสาเข็มหรอ มันก็คือแบบเราก็ในภาพเราเนาะ ตอกเสาเข็มแบบใหญ่ๆอย่างเงี้ยหรอเหมือนตอนสร้างบ้านใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยพี่ดูว่าไม่ใช่ไม่ใช่ ด้วยความที่พื้นที่มีจำกัดแล้วก็ต้องการความแข็งแรงแค่โซนนี้ค่ะ มันก็จะมีเสาเข็มเดี๋ยวนี้เสาเข็มเหล็กที่เป็นแบบทันสมัยอะค่ะ ก็คือแค่เราวางตำแหน่งว่าเราจะเจาะตรงไหนเขาก็จะ mark ไว้ก็จะเป็นแบบเข็มที่เจาะลงไปเป็นเข็มเหล็ก จะทำให้โครงสร้างตรงนั้นแข็งแรงมากยิ่งขึ้น เราก็โอ้เดี๋ยวนี้มีแบบนี้ด้วยหรอสะดวกจังเลย ปัจจุบันนี้หลายคนเขาใช้กันนะคะ ด้วยความที่มันทำงานรวดเร็ว สะดวกสบาย แล้วดีอย่างเพราะว่าอย่างเราอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยเราก็จะมีเพื่อนบ้านแล้วใช่ไหมถ้าเกิดว่ามันมีแรงสั่นสะเทือนเยอะๆหรือเสียงดังมากๆอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะรบกวนการก่อสร้างได้ผู้ดูโฆษณาหรือว่าแบบสื่อที่เขาบอกมาเรื่องการใช้เข็มเหล็กเขาจะเป็นฮีโร่ที่มาช่วยบ้านของคุณนะอะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกน่าจะเหมือนกับใครหลายๆคนใช่ไหมคะที่เวลาดูเสร็จปุ๊บมันจะขนาดนั้นเลยเหรอ มันจะช่วยได้มากขนาดนั้น แล้วมันจะเร็ว มันจะง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ เอาล่ะทุกคน แล้วตอนนี้ก็ได้เวลาจะไปพิสูจน์กันแล้วนะคะ ว่าสิ่งที่เขาโฆษณาเอาไว้เนี่ย มันจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า จะ overclaim ไหม วันนี้เดี๋ยวชมพู่นะคะ จะเป็นตัวแทนหมู่บ้าน เป็นตัวแทนแทนใจทุกๆคนเองค่ะ ไปดูซิว่าจะเร็ว ไม่มีแรงสั่นสะเทือน และเขาจะเป็นฮีโร่ช่วยบ้านเราจริงหรือเปล่า ไปดูกันเลยค่ะ พี่คะเราเจาะกันตั้งสิบกว่าพี่มากี่คนเนี่ยสามคนเองเหรอคะสามคนก็ทำงานได้แล้วทุกๆคนดีมากๆเลยเดี๋ยวเราเคยดูของพี่ดุ๊กนะคะเขาบอกว่าประมาณสามสิบกว่านาทีเดี๋ยวของบ้านผู้เนี่ยมาดูกันว่าใช้เวลาต่อต้นประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวมาจับเวลาพิสูจน์กันเลยค่ะมา และโดยปกตินะทุกๆคนเวลามีการก่อสร้างเวลามีการเจาะอะไรแบบนี้ค่ะจริงๆแล้วเราก็ไม่สามารถมาอยู่ในบริเวณก่อสร้างได้ใช่ไหมแต่เนี้ยคือ safety แล้วก็ปลอดภัยมากๆเพราะว่าวิธีการทำเป็นแบบนี้เราสามารถมายืนดูใกล้ๆได้เลยโดยที่ไม่มีอันตรายนะจ๊ะ นี่เรียบร้อยค่ะทุกคนกดปิดเวลาแล้วนะคะนี่คือหนึ่งต้นติดตั้งเรียบร้อยแล้วใช้เวลาประมาณนี้เองค่ะแล้วบ้านชมพู่นะพื้นที่แคบๆข้างบ้านเนี่ยนะก็ลงไปทั้งหมดยี่สิบสองต้นด้วยกันค่ะสะดวกรวดเร็วแล้วก็ปลอดภัยมากๆเลยนะคะชมพู่จะบอกว่าแบบที่เขาโฆษณาเขาทำได้จริงๆนะนี่เป็นตัวแทนหมู่บ้านพิสูจน์ให้แล้วนะว่าทุกอย่างที่เขาเคลมไว้ไม่ได้ overclaim เลยนะคะไม่มีแรงสั่นสะเทือนมากไม่รบกวนเพื่อนบ้านค่ะรวดเร็วปลอดภัยแล้วก็สะดวกสบายง่ายมากๆดังนั้นใครที่อยากก่อสร้างอะนะมีพื้นที่จะใหญ่หรือว่าจะเล็กเนี่ยนะคะก็สามารถใช้เสาเข็มเหล็กแบบนี้ได้เลยค่ะเรื่องของเสาเข็มเรื่องของฐานรากเนี่ยไม่ใช่ว่าใครจะทำก็ได้นะคะต้องเป็นระบบที่ดีแล้วมีมาตรฐานให้คนที่เป็นมืออาชีพจัดการดีกว่าค่ะเข็มเหล็กเรื่องฐานรากเขาช่วยได้จริงๆค่ะ